ราคาต่อรองเปิดมาที่แมนยูต่อเสมอควบครึ่ง ยูโรปาลีกเกมในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรก LASK ลินเตรียมเปิดสนามลินเซอร์สเตชันต้อนรับการมาเยือนของทีมแมนยู โดยเจ้าบ้าน LASK ลินภายใต้การทำทีมของวาเลเรียงอิสมาเอลเตรียมตัวมาดีเพื่อเล่นเกมนี้โดยเฉพาะ ดังนั้นพวกเขานั้นใส่เต็มที่อย่างแน่นอน เพราะเป็นเกมแรกประกอบกับมาตรฐานในการเล่นในบ้านของทีมนั้นยังคงยอดเยี่ยม เกมนี้เจอกับแมนยูในยุคของโซชา พาลูกทีมนั้นเก็บความมั่นใจมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยการไม่แพ้ใครมาแล้วเป็นเกมที่ 10 ติดต่อกันทุกรายการ แถมเกมที่แล้วนั้นก็เอาชนะในเกมยากอย่างเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์มาได้ทำให้ความมั่นใจมาเต็มอยู่แล้ว แต่ทว่าการเปลี่ยนทีมเยอะของแมนยูเพื่อสร้างสมดุลให้ทีมนั้นทำให้ความลงตัวขาดหายไปอยู่แล้ว ประกอบกับ LASK ลินก็ไม่ใช่ทีมที่หมูแต่อย่างใดทำให้เกมแรกนี้น่าจะจบลงด้วยการเสมอกันไปซะมากกว่า ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลย LASK ลินไม่สิ้นแน่ สกอร์ที่คาด LASK ลินเปิดบ้านเสมอกับแมนยู 0-0
Abracadabra.
ISC 888 เว็บเดิมพันกีฬาชั้นนำ รวบรวมทุกเกมกีฬาไว้ในเว็บเดียว ไม่ว่าจะเป็นบอล มวย บาส และกีฬาชั้นนำอีกมากมาย และมีเกม คาสิโน สล็อต ให้เลือกเล่นอีกมากมาย โปรโมชั่นร้อนแรง เติม 500 รับทันที 1,000 บาท โทรมาเลยที่ 089 000 0366 หรือแอดไลน์มาที่ @ISC888 มีตัวแอดด้วยนะครับ